สวัสดีจ้า คลิปนี้เจ๊ตุ๊กตาจะพาทุกท่านมาดูวิธีการปะยางในรถไถกันนะจ๊ะ มาดูกันเลยจ้า อันดับแรกนะคะ หลังจากที่เราถอดยางในออกจากยางนอกเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาทำการเติมลมยางค่ะ เติมเพื่ออะไร เติมเพื่อดูว่าแผลที่รั่วของยางอยู่ตรงไหนนะจ๊ะ ตอนนี้เจ๊ตุ๊กตาก็กำลังเติมลมเข้าไปนะคะ เติมให้มันใหญ่ๆนะคะ ตึงๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้ เริ่มใหญ่แล้วนะคะ เห็นแล้วนะจ๊ะ เห็นแล้วมันรั่วใหญ่นะคะ แผลที่รั่วมันใหญ่มาก แล้วมันก็ดังออกฟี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 เลยจ้ะ ลมมันออกมาพี่น้อง มาเห็นแล้วเขาก็สิมาทำการปะยางกันนะจ๊ะ อันดับแรก เราก็ใช้ boss ของเราเจียยาง เจียแผลที่รั่วของยางเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่า ยางต้องปล่อยลมออกให้หมดเด้อพี่น้องเด้อ ยางมีลมบ้าบ่ได้เด้ต้องปล่อยออกให้เบิดเบิดให้มันแฟบพุ่นน่ะ เจ๊ตุ๊กตาก็กำลังเจียยางนะคะ ว่าผิดอีกแล้วพี่น้อง ใช้ boss เจียให้เนียนนะคะ เนียนเนียนเนียนให้ใหญ่กว่าแผลของยาง กว้างนิดนึงนะจ๊ะ ไม่ต้องกว้างมากเด้อ เวลาปะมันสิเบิ่งวิธียาก เห็นไหมเอ่ย เสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาทากาวดำนะคะ เห็นบ่ นี่ น้ำก็บ่ทันได้อาบนาก็บ่ทันได้ล้างพี่น้องเฮ็ดงานอย่างเดียว
อะไร
ทานะคะ ทาให้ทั่วนะคะ
เอาบ่มีจังไดเนาะ เขาก็หาเงินกับค่าโฆษณาเจ้าของบ่อยาก
หลังจากนั้นเราก็ใช้ยางดิบของเรานะคะ
มีโฆษณา
ที่เราตัดไว้เรียบร้อยนะคะ 2 แผ่นนะจ๊ะ แปะลงไป
นะ
สเต็ปเก่าสเต็ปเดิมนะคะ
หา
เพิ่มเติมคือยางคนละเส้นแค่นั้นเอง
มันเยอะอยู่นะ
แต่หูน้อยหน่อยเลย
ฮะ
หูน้อย
แปะไปพี่น้อง
เออตะปูวะปูน้อย
แล้วก็ทากาวอีกรอบนึง
อยู่ข้างใน
มาร์กสิ มาร์กดีๆอย่าให้หายเวลากิ่งมันมอกหาย
มันอยู่ตรงกลาง อยู่ตรงเสียนอยู่พอดี <laughs> หูเห็นเลย
รวด
ทาให้ทั่วเด้อจ้า
ตีจอมันยังเพิ่ง
หลังจากนี้เราก็จะไปทำการขึ้นเตาปะกันนะจ๊ะ นี่มามามาพี่น้องมา อันนี้คือเตาปะของเรานะจ๊ะหกคือเก่าพี่น้อง สติป บ้านยายตุ๊กตาก็จะหกเหมือนเดิมนะจ๊ะ บ้านเจ๊ตุ๊กตารกมาก อ้าว ขึ้นเตานะคะ ได้ไหม บ่ได้พี่น้อง เอามาเสกเบิ่ง ก็คือว่าเราอย่าฟ้าวกดไฟเด้อ เราต้องเบิ่งว่าวิธีมันตรงบ่ แผ่นรองข้างล่างมันตรงบ่ กระดาษใส่อีกพี่น้อง กระดาษรองนะคะ เพื่อกันความร้อนว่าหันมันหน่อยโพดพี่น้องมันบ่หวิด เพราะว่าขอบเตามันสิถูกยาง มันสิเปื่อยนะ เราต้องรองไว้บ่ให้มันถูกยางพี่น้อง เอา ปลั๊กไฟอยู่ไสล่ะ ปลั๊กไฟก็บ่ทันได้เสียบ เอาเสียบก่อนพี่น้อง ใช้ไฟและลมนะจ๊ะในการปะเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้เจ๊ตุ๊กตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย